ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไปที่กระดิ่ง แล้วก็กดไปที่ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ไปชมกันวู้ สวัสดีครับผม BaipoolWaveZing168 นะครับผม ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว BaipoolWaveZing ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ มาวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของรุ่นมงคล168รุ่น1ให้ฟังให้ชมได้ศึกษากันนะครับไปพร้อมๆกันเลย อ่ะมา วันที่ปลุกเสกของรุ่นมงคล168รุ่นแรกของโลกนะครับจะปลุกเสกวันที่19เดือน9ปี2563นะครับหรือปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็เวลาที่ปลุกเสก 9:39 น.นะครับ นี่สวยๆเลยเลขสวยและเลขเป็นมงคลมากๆนะครับและประเด็นคือเป็นรุ่นแรกของโลกด้วยนะครับ สุดจริงนะครับรุ่นนี้นะครับก็ การออกแบบ หรือจัดสร้างนะครับ จะเป็นป่าเกษมนะครับเป็นทีมงานใจเกินร้อยนะครับป่าเกษมนั่นเองนะครับ มาเรามาเข้าปลุกเสกวาระแรกกันเลยปลุกเสกวาระแรกเหรียญนำฤกษ์คู่กับนำฤกษ์นะครับ จะไปปลุกเสกพร้อมกันนะครับนี่แล้วก็ปลุกเสกวาระที่2นะครับ หลวงพ่อพัฒน์และอาจารย์ตีเล็กวัดเขาสุมาโนนะครับแล้วก็หลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับและพระเถระผู้ใหญ่ร่วมกันอธิษฐานจิตในอุโบสถวัดห้วยด้วนนะครับในวันที่19กันยายน2563นะครับ ในวันปลุกเสกเนื้อทองคำมีแค่18เหรียญแต่ถ้ายึดตามใบรายการนะครับจะมีทั้งหมด9เหรียญเท่านั้นนะครับ สุดเลยก็คือผู้ใดได้ จองทัน 1-9 เหรียญแรกนะครับ ก็จะได้ ไทเทหน้ากากเงินจำนวน5เหรียญ เนื้อนวะหน้ากากทองคำแท้อีก1เหรียญนะครับจะได้รับพระทั้งหมด5 6 7เหรียญนะครับ สวยๆเลย นะครับและเด็ดเด็ดทุกเนื้อมากๆนะครับ ส่วนตั้งแต่เลข10ถึง18นะครับ จะไม่มีของแถมอะไรเลยแล้วราคา จะ drop ลงมานะครับ แต่เนื้อทองคำเลขที่นิยมที่สุดก็คือเลข1ถึง9นะครับ แล้วจะมีอยู่เลขเดียวที่ได้เจิมแป้งก็คือเลข6นะครับ ที่ได้เจิมแป้งเหรียญเดียวเลยนะครับใน1ถึง9เหรียญ นะครับ แล้วส่วน เหรียญนำฤกษ์นะครับ จริงๆป่าเกษม เขาจะไม่ออกมาแบ่งบูชาให้นะครับก็คือเหรียญนำฤกษ์ จะทำเฉพาะ ให้กับช่างนะครับและทีมงานเท่านั้นนะครับจะไม่มีการออกจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ที่ศรัทธาและอยากเช่ารุ่นมงคล168รุ่นแรกเหรียญที่ตอกนำฤกษ์นะครับ อยากเช่ามากๆนะครับจนป๋าเกษมต้อง ไปเหมารวบรวมและเอามา ปล่อยบูชากันนะครับ ส่วน จำนวนการสร้างทั้งหมดของเหรียญที่ตอกนำฤกษ์นะครับจะสร้างทั้งหมดแค่ไม่กี่ ร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ จะสร้างแค่ไม่กี่ร้อยเหรียญร้อยกว่านะครับร้อยนิดๆประมาณนี้นะครับ ส่วน มาไล่เนื้อกันเลยเนื้อเงิน ทุกสีนะครับจะสร้างสีละไม่เกิน10เหรียญนะครับหรือ10เหรียญนะครับ แต่สีที่หายากที่สุดของเนื้อเงินตอกนำฤกษ์นะครับธรรมดานะ จะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียว ผมไม่เคยเห็นเลย3สีนี้นะครับที่ตอกนำฤกษ์ส่วนมากจะเห็นแค่ ยาแดง นะครับที่เห็นเยอะเลยนะครับส่วนเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ จะสร้างสีละไม่เกิน 5-6 เหรียญเท่านั้น ก็คือเหรียญนี้เลยเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงนะครับสร้างแค่ 5-6 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่สร้างน้อยมากๆนะครับเหรียญนำฤกษ์ของรุ่นมงคล168นะครับ ส่วน เนื้อเงินบริสุทธิ์ก็คือเหรียญนี้ที่ตอกเลขโค้ดนะครับจะสร้างทั้งหมด 24-25 เหรียญเท่านั้นนะครับแล้ว กล่องจะเป็นกล่องผ้าไหมสีแดงก็คือนี่เลย สวยๆเลยนะครับผมได้ข้อมูลนี้มาจากพี่ของเบ้งนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ให้ความรู้นะครับในรุ่นมงคล168นะครับ ต่อมาเนื้อตั้งแต่เนื้ออัปปาก้าลงไปถึงเนื้อล่างๆจำนวนการสร้างยังไม่แน่ชัดนะครับ แต่ที่รู้ๆคือทองแดงจะสร้างเยอะสุดนะครับ อันนี้จริงๆเลยเนื้อทองแดงจะสร้างเยอะสุดนะครับเนื้อเงินธรรมดาสร้างแค่10เหรียญไม่เกิน10เหรียญหน้ากากทองคำจะสร้างแค่ 5-6 เหรียญเท่านั้นนะครับ มาทีนี้เรามาชม เหรียญจริงกันเลยดีกว่านะครับที่ เป็นนำฤกษ์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ตอกนำฤกษ์นะครับลงยาแดงขอบเขียว นี่สวยๆเลยมาชมกันชัดๆนะครับ จมูก 100% นะครับ สวยมากๆเลยนะแล้วประเด็นคือหลังจะไม่คุยพื้นนะครับหรือว่าไม่ขดพื้นนั่นเอง นะครับ นี่เลยจะเป็นเสน่ห์ของเหรียญนำฤกษ์นะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากากทองคำแท้บล็อกทองคำนะครับ สวยมากๆมาชมด้านหลังกัน ชัดๆนี่เห็นไหม เหรียญจะตอด ไม่ใช่ตอดตอกนำฤกษ์ด้านขวานะครับตอกพอพานด้านซ้ายแล้วก็เลข9จะตอกรอบเหรียญเลยนะครับ สวยๆเลยถ้าถามเรื่องความนิยมระหว่างตอก9รอบกับไม่ตอกผมว่าแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ เรื่องจำนวนการสร้างผมยังไม่แน่ชัดนะครับ ถ้าผมถูกผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่มาชมใกล้ๆกันเลย จะตอกนำฤกษ์ชัดเจนนะครับแล้วก็ตอกเลข9รอบเหรียญเลย แล้วประเด็นนะครับคือ เนื้อเงินหน้ากากทองคำตอกนำฤกษ์นะครับตอก9รอบราคา เล่นหากันอยู่นะครับที่ผมเห็นเลยราคาจะอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับตอกนำฤกษ์นะครับ หน้ากากทองคำแท้นะครับส่วนถ้าไม่ใช่หน้ากากทองคำเป็นเนื้อเงินธรรมดานะครับจะเล่นหากันอยู่ 20,000 ต้นๆถึงกลางนะครับ สวยจริงสวยจริงทีนี้มาชม เนื้อเงินบริสุทธิ์ที่ตอกเลขโค้ดกัน โหสวยๆเลยกล่องคู่กับกล่องผ้าไหมนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆนะครับที่ ส่งเหรียญมาให้ผมรีวิวลงในช่อง YouTube นะครับเพื่อจะได้ให้พี่ๆเพื่อนๆและตัวผมเองได้ศึกษาไปพร้อมกันและได้เห็นเหรียญจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะครับ มาชมใกล้ๆกัน นี่เนื้อเงินบริสุทธิ์ตอกเลขโค้ดจะสร้างแค่ 24-25 เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วประเด็นนะครับรุ่นเหรียญนี้ เลขโค้ด1คือเหรียญแรกของเนื้อนี้เลยนะ สุดจริงนะครับสุดจริงๆนะครับ นะครับ ส่วนเรื่องราคาในการเล่นหานะครับของเนื้อเงินบริสุทธิ์ที่ตอกเลขโค้ดนะครับ จะเล่นหากันอยู่ที่ 35,000 ถึง 40,000 เลยนะครับ จะแพงมากๆนะครับราคาจะใกล้เคียงกันกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ สุดจริงผมต้องขอขอบคุณพี่เออีกหนึ่งรอบนะครับที่โอ้ส่งเหรียญมาให้ผมได้รีวิวลงช่องได้ศึกษากันนะครับ มาทีนี้ ถ้าข้อมูลของผมที่ไปศึกษามาจะได้ประมาณเท่านี้นะครับถ้าผมได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มนะครับ ผมจะรีบมาอัดคลิปลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ นี่มาทีนี้มาถึงเวลาของเราที่เราต้องเปิดแบ่งปันกันนะครับ มาเหรียญแรกก่อนเลยผมรับเข้ามาก็โอ้ประมาณหนึ่งนะ อันนี้ จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับลังธรรมดานะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำเหรียญนี้จะสร้างทั้งหมด349เหรียญเท่านั้นนะครับ349เหรียญเท่านั้นนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำลังธรรมดา นะครับมาชมใกล้ๆกันเลย ผมต้องบอกตรงๆก่อนเลยนะครับผมไม่อยากปิดบังก็คือเหรียญนี้นะครับจะมีตำหนิที่จมูกนะครับ เหรียญนี้จะมีตำหนิที่จมูกนะครับ จะโดนปลายนะครับเหรียญนี้จะโดนปลายนะครับจมูก เป็นบล็อกทองคำนะครับ โอ้โหสวยมากๆเลย องค์นี้เลขโค้ด102นะครับ102นะครับสวยๆเลย นี่ภาษาจีนตรงนี้นะครับแปลว่ารวยทางเดียวนะครับสวยๆเลย เห็นและซีดเลยมาผมเปิดแบ่งปันให้เลยนะครับ ผมขอเปิดราคาที่ 10,000 บาทเท่านั้น 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเหรียญนี้ไม่มีตำหนิที่จมูกนะครับ ราคาจะเล่นกันอยู่ที่ 15,000 ถึง 18,000 นะครับ แต่อันนี้ ตำหนิโดนที่จมูกผมเลยเอาแค่10,000ถ้วนพอ 10,000 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ ถูกใจแคปได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคขอบคุณครับ สนใจเหรียญไหนติดต่อมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไปแล้วมาอีกหนึ่งเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำเหมือนกัน แปลกคือเลขโค้ดติดกันเลยนะองค์นู้น102องค์นี้103นะครับ พี่ๆเพื่อนคนไหนชอบแบบเลขเหรียญที่ติดต่อกันนะครับเรียงต่อกันต้องจัดนะครับคู่นี้เดี๋ยวผมเปิดราคาให้แบบเบาๆน่ารักน่ารักเลย มาชมกันเหรียญนี้เหมือนกัน ตีตำหนิที่จมูกนะครับ สวยๆเลย แต่งานหน้ากาก 100% นะครับไม่มีอ้านะครับ สวยๆสวยมากสวยจริงนะครับ นี่103นะครับ รายละเอียดคือ 100% สวยตำหนิแค่จมูกนะครับมาองค์นี้ผมเปิดให้เท่ากันเลย 10,000 บาทรวมส่งให้ฟรี 10,000 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ ถูกใจแคปได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาทีนี้ผมเปิดยกคู่ให้เลย สำหรับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ2เหรียญนี้ ผมเปิดยกคู่ให้เลยเหรียญนี้เลขโค้ด102เหรียญนี้โค้ด103เลขเรียงกันเลยเรียงต่อกันนะครับ มาราคาแยกเหรียญละ 10,000 บาท แต่ถ้ายกคู่ นะครับ ผมเปิดแบ่งปันให้เลยที่ราคา 18,500 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ 18,500 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับถ้าถูกใจก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมนี้ให้ด้วยสติกเกอร์ปุญญากาโมนะครับ นี่เลยอ่ะถูกใจแคปคู่นี้ได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับ ทีนี้มา เรามาเนื้อล่างๆเบาๆกันมั่งนะครับไม่ล่างหรอกกลางๆ มา นี่พี่ๆเพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วจะเป็นเนื้ออัปปาก้ายาน้ำเงินขอบแดงนะครับเลขโค้ดตอง5นี่เหรียญนี้ 100% ผมการันตีเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเก็บเลขสวยนะครับและเหรียญ 100% ต้องเหรียญนี้เลยนะครับผมรับมาแพงเหมือนกันแล้วประเด็นคือซีลเดิมนะครับไม่มีแตกเลยนะ ไม่มีแตกเลยนะครับ น่าเก็บมากๆซีลเดิมด้วยจมูกร้อยนะครับ มาชมจมูกกันเลยโอ้ย ขนแมวติดตึมนะครับ จมูก 100% นะครับไม่มีแตะไม่มีโดนไม่มีอะไรเลย นะครับโด่งเป็นฝรั่ง นะครับ สภาพเหรียญคือ 100% มากๆนะครับเหรียญนี้ มาเลขตอง5นะครับ555นะครับ เป็นบล็อกไก่แก่นะครับหลังสายฟ้าเหมือนเดิมอ่ะองค์นี้ผมรับเข้ามาในราคา 4,600 บาท ผมรับเข้ามาแพงนะครับเพราะว่าเหรียญนี้สวย 100% จมูก100ผมกล้าการันตีเลยนะครับ 4,600 บาทนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจแคปหน้าจอได้เลยหรือว่าอยากต่อรองราคาเหรียญนี้ ทักมาได้เลยด้านล่างนะครับผมพร้อมลดให้นะครับพร้อมแบ่งปันให้เลยเหมือนเดิม มาแถมสติกเกอร์เหมือนเดิม ถูกใจแคปได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับ ทีนี้มาดูอีกเหรียญหนึ่งเลขตอง5เหมือนกันนะครับ ซื้อเช่ามาคนละที่เลย <laughs> มาองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้ายาแดงขอบน้ำเงินนะครับเลขโค้ดตอง5แต่เหรียญนี้บอกตรงๆว่าจมูกโดนนะครับ จมูกมีปัญหานะครับโดนเยอะอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบเลขนะครับ ต้องจัดแล้วแต่สภาพโดยรวมอย่างอื่นคือสวย 100% นะครับมีตำหนิ แค่จมูกเท่านั้นนะครับ มาชมด้านหลังกัน นี่นะครับตอง5นะครับ มา องค์นี้ ผมขอเปิดในราคาที่ ตันตะดะดัน 4,000 ถ้วนรวมส่งให้ฟรี 4,000 ถ้วนรวมส่งให้ฟรีนะครับถ้าถูกใจแคปได้เลยมาอันนี้ด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับทีนี้มาผมเปิดยกคู่เหมือนเดิมเหมือนเนื้อเงิน มา2องค์นี้นะครับ ถ้าราคาเต็มจะอยู่ที่ 8,600 บาทนะครับแต่ ผมไม่ขายราคายกคู่ราคานี้นะครับผมขอเปิดราคาที่ 8,200 รวมส่งฟรี 8,200 รวมส่งให้ฟรีนะครับถ้าถูกใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคขอบคุณครับทีนี้มาชมเนื้อ เป็นรายการแถมจากเนื้อกระไหลเดียวจากเนื้อเงินรายการจองนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเนื้อกระไหลเงินเลขโค้ด3ตัวเดียวมาใครชอบเลขโค้ดตัวเดียวต้องเก็บนะครับ นี่ เลข3ตัวเดียวนะครับจมูก 100% รับประกันเหรียญนี้นะครับ สวยงาม 100% นะครับ ที่เหมือนจะโดนก็คือมันจะเป็นแสงไฟกระทบกันนะครับ มาโด่ง 100% หมดเลยนะครับเหรียญ 100% สภาพ คือต้องเก็บนะครับแล้วมาดูเลขโค้ดกัน นี่เลยเลขโค้ด3ตัวเดียวบล็อกสายฟ้า และไก่แก่นะครับ ทีนี้มาผมเปิดราคาให้เลยนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 2,800 รวมส่งให้ฟรี 2,800 รวมส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากได้ใส่พร้อมกรอบนะครับคือกรอบทองไมคอนอย่างนี้ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย สวยๆเลย ผม แบ่งให้เลยที่ราคา 3,000 บาทก็คือค่ากรอบ200พอปกติกรอบนี้จะอยู่ที่ราคา350นะครับ350เลยนะ ถูกใจแคปได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับ มาทีนี้ เนื้อสัตตะกันบ้างดีกว่า เนื้อสัตตะหน้ากากทองทิพย์ตอกกรรมการนะครับ นี่บล็อกทองคำด้วยมาชม หน้ากากกัน 100% นะครับเหรียญนี้สวย 100% นะครับนี่มาชัดเจนนะครับมาชมเลขโค้ดชัดๆกันดีกว่า เลขโค้ด105นะครับหลังสายฟ้าบล็อกไก่แก่นี่ตอกกรรมการด้านล่างนะครับชัดเจนนะครับ มาองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ ตึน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  1,600 รวมส่งให้ฟรี 1,600 รวมส่งให้ฟรีนะครับ ถูกใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณครับ ตอนนี้ราคามงคล168ขยับขึ้นไปแรงมากๆนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับมาต่อองค์นี้เป็นเนื้อสัตตะหน้ากากเงินนะครับบล็อกหูขีดตอกกรรมการเลขโค้ด39นะครับ นี่สวยๆเลยมาชมหูขีดกันก่อน เปิ๊บเปิ๊บ จมูกไม่มีโดนนะครับงานหน้ากากและหน้ากากไม่อ้านะครับไม่แตกไม่หลุด มาชมเลขหลังกัน เลขโค้ด39นะครับ ตอกกรรมการชัดเจนไก่แก่และบล็อกสายฟ้านะครับ มาผมเปิดราคาให้เท่ากันเลย เปิดราคาให้เท่ากันเลย 1,600 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ 1,600 บาทรวมส่งให้ฟรี อ่ะแคปได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขอบคุณครับ ทีนี้มาผมเปิดยกคู่เหมือนเดิม นี่เลยเปิดยกคู่คู่นี้ ราคาเต็มจะอยู่ที่ อันนี้ 1,600 1,600 เป็น 12 ก็คือ 2,200 บาท เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องเป็น 3,200 บาทนะ 3,200 บาท แต่ผมไม่ขาย ผมขอเปิดราคาไว้ที่ 2,800 รวมส่งให้ฟรี 2,800 รวมส่งให้ฟรีนะครับ ถูกใจคู่นี้แคปได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคขอบคุณครับ มาก็คลิปวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้ในการ ศึกษาเหรียญนำฤกษ์และแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้เลยว่า ผม จะหาอะไรมาใหม่เข้ามาเพิ่มหรือ จะมีความรู้อะไรมาให้ศึกษากันอีกนะครับส่วนอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมโชว์เสื้อเลยนะครับของ OVP แบรนด์แท้นะครับจากต่างประเทศนะครับ เป็นลายหลวงพ่อพัฒน์เข้าพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ นี่สวยๆเลยเดี๋ยวรอชมอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ บายบาย